สวัสดีนะจ๊ะเออ Tutaphafan ค่ะ มาค่ะ มา มาเด้อจ้ะเด้อมาดื่มกาแฟดำกับ Tutaphafan หรือว่าภาษาญ้อบ้านเอยค่ะ เพิ่นก็สิบอกว่ามาเด้อจ้ะเด้อ มากินกาแฟดำกับ Tutaphafan ค่ะ อันนี้อยู่นำสวนหลังบ้านเด้อจ้ะเด้อ อากาศเพิ่นดีอยู่ค่ะบ่หนาวปานเลย เออก็เลยพาออกมานั่งข้างนอกค่ะ เพราะว่าฝนก็หยุดไปแล้วจนว่ามันสินั่งยากเพราะว่ามันมันสิเป็นอากาศเย็นจัดเสียค่ะ เบิ่งกันต้นเฟิร์มเอยอันเปลี่ยนสีจักอีกอาทิตย์สองอาทิตย์เอยก็ตัดมันออกค่ะนี่ก็บ่ติแล้วค่ะเนาะธรรมชาติ มาค่ะ มาเอ้ยนะคะฮูบกาแฟดำอยู่สวนหลังบ้านเด้อจ้า ฮ่ามีแฮงมีแฮงจ้า มาค่ะ เอาค่อยๆจิบไปฟังเสียงพี่นกร้องเพลงให้ฟังนำอากาศดีอยู่ค่ะ แต่ว่าก็สิเป็นแบบขมุกขมัวแด่บางเทื่อก็มีแดดออกน้อยนึงซี้ค่ะ แต่ก็บ่เป็นเตอค่ะ เพราะว่าหนาวนี่สิบ่หนาวปานเลย แต่ว่าจักหน่อยเพิ่นสิอากาศเป็นอากาศโลดอันลดลงเร็วเด้อค่ะ เอยก็เฮ็ดงานบ้านเอยหมดมื้อเด้อค่ะมื้อนี้เอยเฮ็ดแต่แดเอยก็เอาอันลูกอันคริสต์มาสบอลนะคะเนาะลงมาแต่อันที่เก็บของเอยห้องเก็บของอยู่อยู่ชั้นสามเอยก็ขนลงมามีเท่าเหรอหกเก้ากล่องเนาะเก้ากล่องน้อยนึงค่ะ แล้วเอยก็มาอันทำความสะอาดอันมาตัดอันแงบกบลงแงบกบเอยก็มาตัดลงอันที่ว่าห้อยไว้น่ะค่ะแล้วก็เอยก็เก็บ เก็บเพิ่นแล้วก็เอาก้างไม้ออกค่ะ แล้วก็ทำความสะอาดอันกระจกอันที่ว่าน่ะแขวนเพิ่นนี่ค่ะ ที่ว่าน่ะแขวนลูกอันอันคริสต์มาสบอลนี่ก็เช็ดน้ำยากระจกเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้นี่ค่ะ ก็เลยต้มกาแฟแล้วก็เลยมานั่งคุยกับพ่อแม่พี่น้องจักหน่อยค่ะ จักหน่อยก็ก็เอื้อยสิบ่เอ็ดมื้อนี้ดอกค่ะ เพราะว่ามันสิอันถ้าเอ็ดก็ต้องได้เอ็ดต่อเนื่องกันซี้นะ เอื้อยว่ามื้ออื่นพู้นล่ะ คันบ่เอื้อยบ่ไปอันล่องเรือกับแฟนเอื้อยอันไปเรือบ่แม่นได้บ่ได้ล่อง ไปอันช่วยอันเพิ่นเก็บหั้นเก็บนี้ คันเพิ่นว่าเออบ่ต้องการตัวช่วยก็เอื้อยก็อยู่เรือนเอื้อยก็ทำอันงานเอื้อยต่อ ถ้าว่ามื้ออื่นเพิ่นแฟนเอื้อยว่าต้องการลูกมือช่วยเอื้อยก็ไปนำเพิ่นค่ะ แต่เอื้อยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเอื้อยก็มีแต่แค่เอาว่าเอื้อยน่ะเอาอันเอื้อยน่ะเอาก้างไม้อันกิ่งเหลอสินี่นะคะ เพราะเอื้อยเก็บไว้อยู่ข้างบนเรือนเอื้อยอยู่เอื้อยน่ะไปเอื้อยน่ะไปเบิ่งอยู่ แล้วเอื้อยน่ะเอาอันคริสต์มาสบอลนี่สีคริสต์มาสอันลูกบอลของคริสต์มาสนี่เอาสีเตอผสมกันใช่ค่ะ ก็ปีนี้เอื้อยสิบ่ได้ซื้อแต่จักอย่างเอื้อยเอาของเก่าหมดค่ะ เพราะว่ามันมันก็ยังดูดีอยู่สิค่ะ เพราะว่าเอามาผสมกันเอาก็แต่ว่ามันก็ต้องมาเลือกว่าอันลางอันมันก็ถลอกอันเตอเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันเฮาปลดขึ้นยกขึ้นยกลงลางก็มีการอันอันเอาออกไปแด่ทิ้งไปแด่เสียเอื้อยก็น่ะคัดไปเลยเอื้อยก็น่ะอันเลยที่บ่เอื้อยบ่เอาเอื้อยก็น่ะอันบ่บ่บ่เก็บซี้นี่ค่ะ อันนี้ก็โชคดีเด้อค่ะมื้อนี้ที่ได้มานั่งอยู่อันบรรยากาศข้างนอกอยู่นำสวนหลังเรือนเอื้อยนี่ มื้อเช้านี่ก็พาเอ็ดเด้อพาอันว่าน่ะไปอันตัดต้นมักแซวค่ะ มักแซวก็คือมะกอกน้ำเนาะอันโอไลโบมโอไลต้นต้นโอไลอันอยู่หน้าเรือนเอื้อยค่ะ มันมีอยู่สามต้นน้อยนึงอะจ้ะเอื้อยก็คิดตั้งเจือว่าน่ะไปตัดอย่างดีเด้อค่ะแปลว่าไปเปิดเบิ่งพัดมีพันพัดมีหน่วยอยู่มีมันเป็นหมากอยู่ค่ะหมากหยังเพิ่นยังหลายหมากอยู่น่ะตัดเพิ่นคิดอันอีโตนก็เลยบ่ตัด ก็เลยท่าไปจักพู้นค่ะคือเพิ่นเข้าจักเดือนกว่าๆพู้นล่ะเอื้อยจั่งน่ะไปอันจั่งน่ะไปตัดเพิ่นเพราะมันจะเป็นหน้าหนาวเลยก็ก็ตัดได้ซี้เนี่ยค่ะก็เลยเอื้อยก็เลยอันปล่อยเพิ่นไว้แบบหั้นจากนั้นเอื้อยก็เลยไปอันกวดอันเบอร์ไม้แห้งค่ะ เบอร์ไม้แห้งเบอร์ไม้หล่นก็กวดเธอทิ้งถังขยะไปก็ทั้งสวนนาแล้วก็สวนหลังเรือนเอื้อยก็แล้วเป็นบางส่วนค่ะ บางส่วนเอื้อยก็บ่ได้อันบ่ได้บ่ได้ทำเพราะมันอีกไปอีกหึงทางพู้นอีกเอื้อยเลยบ่ได้กวดมากวดแต่ทางที่ว่ามองที่เอื้อยนั่งออกมาย่างซี้ค่ะ ทางพู้นก็ต้องไปทำอีกมื้อหนึ่งพู้นล่ะค่ะเอื้อยก็เลยถิ้มไว้หั้นก่อนจักเตอเนาะข้อยอยากทำหลายจักเอ็ดหั้นเอ็ดนี้เห็นมันคิดอยากทำเลยอันนั้นน่ะค่ะคันบ่คิดอยากทำก็นั่งซื่อๆอยู่เด้อค่ะเอื้อยก็ได้แม่นบ่เอ้าอันนี้ก็เลยมากินกาแฟดำกับเอื้อย Tutaphafan อยู่สวนหลังบ้านเด้อจ้ะเด้ออ่ะหมดแล้วบัดนี้ก็น่ะเข้าเรือนแล้วค่ะก็พ่อแม่พี่น้องมีความสุขหลายๆทุกคนค่ะ แล้วก็เอื้อยก็สิบอกว่าขอบคุณหลายๆที่ติดตามเอื้อย Tutaphafan ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ